อายุเท่าไหร่นะ
หกสิบสี่ปีผัวคนเนี้ยหกสิบสี่ปี ชื่อบุญเติมเมาะลาสีหกสิบสี่ปี ปีได้วันหนึ่งน่ะวันละสี่ครั้ง ถ้าวันหยุดของยายวา ได้ประมาณห้าครั้งหรือหกครั้งตอนเช้ากลางเวนอีกต่างหาก
อือหือ
นี่ ถ้าวันไหนเมียไม่ให้ทุกวันน่ะวันละครั้ง ก็ยังดี
โอ้โห โอ้โห
แต่ถ้าจะเป็นเมนปั๊บ เมียก็ต้องหิวเออ
แบตแบตหมดอีกกู
เออ ได้สองครั้งแต่แกไม่พอใจเออแกไม่พอใจแกเอาสี่ครั้ง
แบตหมด
อืม
คนหกสิบสี่ปีอ่ะคิดดู
โอ้โห
กินน้ำมะพร้าวเนาะ
คน คนอะไรวะอึดชิบหาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายตี๋สี่ตาอีกแล้วนะครับ วันนี้ เปิดคลิปมาในบรรยากาศที่อยู่ในห้อง ของผมนะครับ มาแปลกๆหน่อยไม่เหมือนกันสักคลิปเลย อยู่คนละที่ วันนี้นะครับ ได้อ่านข่าวในโลกโซเชียลนะครับ แล้วก็เห็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับน้ำผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่เลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาพิสูจน์ดูสักหน่อยว่า มันเป็นจริงหรือเปล่านะ <laughs> ตามที่ออกข่าวมานะครับ เลยเข้าเซเว่นใกล้บ้านนะครับ แล้วก็ หยิบมาเลย มีกี่รสชาติ มีกี่ยี่ห้อ อยากจะลองดูว่ามันจะได้ผลไหม เอากะว่า จบคลิปนี้รับรอง เห็นผลแน่นอน นั่นก็คือน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวนี่ในถุงนะครับ เห็นไหมเอามาจากเซเว่นเขาให้ถุงเลยนะ จริงๆเขา งดแจกถุงนะ แต่เห็นผมเห็น พนักงานเห็นผมซื้อเยอะก็เลยให้มา ถุงมานะครับ มาดูว่ามันมียี่ห้ออะไรบ้างที่ผม ที่เท่าหามาได้นะครับ ในเซเว่นที่มีนะครับ เอาเท่าที่มี ยี่ห้อแรกนะครับ เป็นยี่ห้อ โคโค่แม็กนะครับ น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ no sugar free ด้วย ไม่มีน้ำตาลนะครับ ส่วนประกอบเป็นน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ขวดนี้ อ่า ยี่สิบห้าบาทนะครับ ขวดที่สองอันนี้ก็เป็นอ่า มารีโคโค่นะครับ เป็นน้ำ มะพร้าวผสม น้ำแตงโม หนึ่งสูตรน้ำแตงโมอ่ะผมให้ดูสูตรข้างๆนะครับ เขาบอกว่ามีวิตามิน อี สูงด้วยนะครับ ขวดที่สอง ส่วนนี้ขวดเล็กหน่อยหยิบมาเจอขวดไหนขวดนั้นให้ดูก่อนอันนี้เป็นน้ำผลไม้อ่าน้ำมะพร้าวนะครับผสมวุ้นมะพร้าวผสมวุ้นมะพร้าวนะครับ ของยี่ห้อ เมจิกฟาร์มนะครับเมจิกฟาร์มขวดนี้จะราคาถูกกว่าเพื่อนถ้าจำไม่ผิดสิบสองบาทขวดนี้ยี่สิบห้าบาทขวดนี้ก็ยี่สิบห้านะครับ ขวดที่สี่เป็นของมาลีนะครับเป็นของยี่ห้อมาลีเหมือนกันเป็นน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี้นะครับ ยังไม่หมดมีอีก <laughs> ขนมา อันนี้เป็นโคโค่แม็กเหมือนกันเป็นน้ำมะพร้าวผสมวิตามิน A นะครับวิตามิน A ไม่มีน้ำตาลเหมือนกัน ไม่มีน้ำตาลเหมือนกันนั่นนี่ไม่มีน้ำตาลส่วนประกอบ นะครับเขียนว่าวิตามิน A ต่อไปนะครับเป็นน้ำมะพร้าวผสมวิตามิน B และ C หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตา อาร์ ยู Coco นะครับ อาร์ ยู Coco ขวดเป็นแบบนี้นะครับขวดแบบนี้ นะครับ ยี่สิบห้าเหมือนกันนะเดี๋ยวผม จำไม่ได้เดี๋ยวผมจะบอกราคาอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ อาร์ ยู Coco แต่อันนี้จะเป็นสูตรน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดจะคล้ายๆกันสองยี่ห้อนะเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่ะ เรียง ยี่ห้อก่อนแล้วกัน นะครับ โอเคอันนี้เรียงตาม ยี่ห้อนะครับ ของแต่ละแบรนด์นี่หามาได้ทั้งหมดนะครับมี อยู่ด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ขวดนะครับเจ็ดรสชาติเดี๋ยวผมขอดูโพยราคาเดี๋ยวมาบอกนะ ว่าซื้อมาจริงๆซื้อมานะครับไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมลงทุนเองทุกอย่าง นะครับ มี อาร์ ยู Coco นะครับสองขวดนี้ขวดละยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบห้าบาท อ่า Magic Farm นะครับ Magic Farm สิบสองบาทนะครับแล้วก็มาลีโคโค่น้ำมะพร้าวอันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับมาลีโคโค่น้ำผลไม้ผสมน้ำแตงโมก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็สองอันนี้จะยี่สิบห้าบาทหมดเลย อ่านะครับโคโค่แม็กก็ยี่สิบห้าจะมี Magic Farm ยี่ห้อเดียวที่สิบสองบาทนี่เท่าที่หามาได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปชิมกันดูว่า แต่ละรสชาติแต่ละยี่ห้อเป็นยังไง ผมเริ่มจาก ขวดทางฝั่งนี้ก่อนละกันนะครับ ใช้หลอดไหมไม่ใช้แล้วกันเนาะ เอาไว้ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผสมวิตามิน เอ ตาโคโค่แม็ก ให้ดูอีก ให้ดูอีกใกล้ๆนะครับเป็นขวดสีชมพู สวยเลย ไม่หวานครับออกจาก จืดๆด้วยซ้ำเพราะว่าไม่ผสมน้ำตาลนะครับอันนี้เราจะได้ตา เครื่องดื่มสุขภาพด้วยนะครับเห็นไหมครับเครื่องดื่มสุขภาพ แล้วก็มีปริมาณ โภชนาการ ศูนย์ครับไม่มีแคลอรี่เลยครับศูนย์ ใช้ได้ ขวดที่หนึ่ง ขวดที่สองครับเป็นโคโค่แม็กเหมือนกันแต่เป็นสูตรน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่ได้ผสมวิตามิน เอ นะครับเป็นขวด ขาวๆธรรมดา แยกไม่ออก <laughs> รสชาติไม่ต่างกันเลย นะครับมีความหอมของน้ำมะพร้าวนิดนึงนะครับไม่มีกลิ่นแรงมากนะครับไม่หวานไม่หวานเหมือนกันเพราะว่าได้ตา สุขภาพเครื่องดื่มสุขภาพเหมือนกันนะครับ ส่วนปริมาณ ก็ศูนย์แคลอรี่เหมือนกันนะครับแต่จะมี ส่วนประกอบโซเดียมอะไรอย่างอื่นด้วยนะครับ ส่วนประกอบเป็นน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกจะมีอ่ามีความจืดกว่าขวดนี้ด้วยนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปขวดที่สามครับ เป็น มาลีนะครับมาลีโคโค่ น้ำมะพร้าวผสมน้ำแตงโมวิตามินอีสูงนะครับนี่ นะครับวิตามินซีส่วนประกอบมีน้ำผลไม้อ่าเป็นน้ำมะพร้าวผสมน้ำแตงโม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านะครับได้ตาสัญลักษณ์ สุขภาพเครื่องดื่มสุขภาพเหมือนกัน กินมาก่อนเลยครับ กินน้ำแตงโม แรงกว่าน้ำมะพร้าวอีกนะครับ กลิ่นออก ฉุนๆไหมกลิ่นรู้สึกขืนๆคอ อืม พอแค่นี้แล้วกัน ไม่รู้สึกไม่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 ตรงสเปคครับ แต่ถ้าใครชอบน้ำแตงโมหาซื้อได้นะครับ หาหาซื้อได้ น่าจะได้รสชาติฟิลอีกอย่างหนึ่ง ต่อไปครับนี่คือน้ำผลไม้อ่าน้ำมันต้องติดน้ำผลไม้ <laughs> ต้องเป็นน้ำ มะพร้าวจากมาลีนะครับ เหมือนกันอันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ามีบอก อ่ากิโลด้วย เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่เห็นไหมครับอ่าเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่และไม่ได้ไม่มีไม่มีตาสัญลักษณ์เครื่องดื่มสุขภาพเลยนะครับ อ่าลองชิมดู จืดครับ จืดกว่า สอง สองยี่ห้อสองขวดแรกนี้ด้วยซ้ำจืด ไม่มีความหอม เป็นเพียวๆเป็นเหมือนน้ำมะพร้าวแบบลูกแก่ๆครับนึกออกไหมครับที่เราไปซื้อเป็นเป็นเป็นลูกสดๆแล้วมันรู้สึกว่ากินแล้วมันรู้สึกไม่มีความหวาน คือดิบๆเลย แต่ผมว่ายังให้ อ่าสองขวดแรกยังรสชาติใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะ ต่อไป ราคาถูกที่สุดเลยนะครับถูกที่สุดเลยสิบสองบาท เมจิกฟาร์ม อันนี้ หกสิบกิโลแคลอรี่นะครับไม่ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเล็กๆเขียนบอกนะครับเป็นตาราง นะครับส่วนประกอบก็มี น้ำมะพร้าว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามีผสมวุ้นมะพร้าวด้วยนะครับผสมวุ้นมะพร้าวด้วย อ่า ลองแกะดูแกะยังไง แกะยังไง แกะยังไงแกะไปเลย อืม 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 แกะยากอืมอ๋อนะในเวลาตรงตรงบริเวณเห็นไหมครับตรงบริเวณขวดจะมี อ่าให้จุกลงไปด้วย เก๋ไก่ครับเก๋เก๋ไก่ดู ดูล้ำๆนิดนึง ขอขอชิมดู มีความหวานครับ มีความหวานแล้วก็มีเนื้อ มะพร้าวผสมใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีกลิ่น อ่าแล้วก็ หอมมีความหอมด้วย โอเคโอเค รู้สึกจะมีตาเจด้วยนะผมไม่รู้ยี่ห้ออื่นมีป่ะ ยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่น อ้อมีอันนี้ก็มีเจ อ้ออันนี้ก็มีเจ เนี่ยเล็กๆสิคำว่าเจแต่ตอนนี้ไม่มีอันนี้มีเอออันนี้ใช้ได้เลยครับ ใครที่ชอบลักษณะมีเนื้อมะพร้าวด้วยแนะนำนะครับ ต่อไป สองขวดที่สุดท้ายที่เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ อาร์ ยู Coco อันนี้เป็นวิตามิน B แล้วก็มีวิตามิน ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีตราสัญลักษณ์ J อ่าแล้วก็ส่วนประกอบ นะครับกับพลังงานหกสิบกิโลแคลอรี่นะครับ เราไปดูสิเป็นยังไง ไม่หวานเลยครับ ไม่หวาน แล้วก็ กลิ่นน้อยนะครับไม่ฉุน ไม่ฉุนเท่าอันนี้ นะครับแต่รสชาติคล้ายๆกันแต่อันนี้จะมีความฉุนนิดนึง มีกลิ่นแรงกว่าอันนี้จะกลิ่นอ่อนกว่า เหมือนกินน้ำเปล่าอะครับรสชาติเหมือนกินน้ำเปล่าเลย อืม ก็ โอเคอะครับ ใครที่ชอบไม่หวานนะครับก็น่าจะลองได้แต่ผมก็รู้สึกว่าฟิลมันไม่เหมือน น้ำมะพร้าวอะ แล้วก็สุดท้ายครับอันนี้เป็นสูตรอ่า สูตรอะไรอะสูตรอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผสมวิตามินนะครับ ของ คิว อาร์ ยู Coco เหมือนกัน ห้าสิบกิโลแคลอรี่นะครับห้าสิบกิโลแคลอรี่ ลองแกะดู โอ้ย แน่น อืม ไม่ต่างกันเลยครับกับขวดนี้ รสชาติเดียวกันเด๊ะเลยครับ มีความจืดนะครับ ไม่หวานเลยครับ เหมือนฟิลเหมือนดื่มน้ำแร่เหมือนดื่มน้ำเปล่ามีกลิ่นอ่อนมากถ้าจะมี หรือผมลิ้นลิ้นผมตีกันละ นะครับก็เหมือนน้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมน้ำตาล นะครับ ก็นี่แหละครับทั้งหมดนะครับสำหรับ เจ็ดรสชาติของน้ำมะพร้าวที่ขายอยู่ที่ ร้านสะดวกซื้อคือเซเว่นนั่นแหละนะครับที่ผมหามาได้ เพื่อนๆท่านไหนจะไปลอง ซื้อชิมดูก็เลือกได้ตาม ความชอบเลยนะครับแต่สำหรับผมนะครับถ้าให้เลือกอ่า ว่าชอบยี่ห้อไหนมากที่สุดผมชอบ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ สาม ขวดนี้รับประทานได้ครับออกติดหวานหนึ่งได้ฟิลของน้ำมะพร้าวที่หอมๆนะครับมีกลิ่นไม่จืดจนเกินไปนะครับแล้วก็อันนี้มีวุ้นมะพร้าวด้วยนะครับส่วนสำหรับใครที่อาจจะชอบรสจืดนะครับ อ่า อีกสี่ขวดนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็จะได้ฟิลดื่มแบบสุขภาพสุขภาพนิดนึงแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นน้ำผลไม้นะครับที่มี ประโยชน์ต่อร่างกายน้ำมะพร้าวนี่มีประโยชน์มากนะครับหรือใครจะสะดวกเป็นซื้อตาม รถเข็นข้างทางก็ได้ feel อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับก็ ทั้งหมดนี้นะครับก็เอามารีวิวเล่นๆให้ดูนะครับเห็นช่วงนี้เป็นกระแสนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาไปทำอะไรนะครับพาไป เที่ยวที่ไหนพาไปกินอะไรอร่อยๆใน จังหวัดอุดรนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ อย่าลืมติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนายตี๋ สี่ตาด้วยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับช่องผมอาจจะไม่มืออาชีพเพราะว่าทำคนเดียว <laughs> ถ่ายเองตัดเองตัดต่อเองซื้อเองขับรถไปเองนะครับทุกอย่างทำคนเดียวหมดต้องขออภัยด้วยถ้า อ่า สะดุดนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ